ท่านผู้ชมครับต่อกันทางออนไลน์เลยนะฮะ Facebook YouTube TikTok ของ Thairath News ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ว่าด้วยเรื่องของกัญชานะครับ
ครับ
ผมให้ฟังเสียงของ คุณประสิทธิ์ชัยหนูนวลเลขาธิการเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน เขาตั้งข้อสังเกตนะแล้วก็มีเสียงคุณสุประชัยใจสมุทรด้วยนะฮะ เรื่องของเนี่ยฮะพอไปออกกฎคุมเรื่องต้องมีมาตรฐานต้องอนุญาตเรื่องช่อดอกใช่ไหมเรื่องใบสั่งแพทย์หรือว่าการควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเข้าไปสู่เรื่องการผูกขาดไหมแล้วเดี๋ยวให้คุณหมอเทวัญตอบต่อนะฮะแต่ลองฟังตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ คุณประสิทธิ์ชัยบอกว่าวันที่7จะไปกระทรวงสาธารณสุขเหรอ
ครับใช่ครับใช่ครับ
7 กรกฎาคม
คือผมคิดว่าประเด็นสำคัญเลยคือเราต้องขอแก้ประกาศกระทรวงฉบับนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วประกาศกระทรวงฉบับนี้จะนำไปสู่การผูกขาดและการรังแกและเรียกรับผลประโยชน์อย่างแน่นอน
ขอแก้ตรงไหนบ้างข้อไหน
ขอแก้ข้อที่บอกว่าคนที่ได้ใบครับ จะซื้อได้เนี่ยต้องมีใบรับรองแพทย์อันนี้ขอแก้ ขอเอากติกาเดิมกลับมาคือบังคับให้ชัดเจนเลยว่าใครซื้อได้และซื้อไม่ได้
เอาแบบคุณอนุทินว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับประการที่2เนี่ยปลดล็อกไอ้มาตรฐานของแพทย์แผนไทยออกที่มาตรฐานการปลูกครับเพราะท้ายที่สุดเนี่ยมันคือการกีดกันชนิดหนึ่งแล้วมันไม่มีอะไรการันตีเลยนะครับว่าดอกที่ปลูกตามมาตรฐานนี้แล้วจะปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคไม่มีอะไรการันตี
อันนี้เรื่องช่อดอก
นี่เรื่องช่อดอกใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอแก้2เรื่องนี้กับประการที่2เนี่ยขอให้รัฐมนตรียุติกลไกทั้งหมดที่จะนำไปสู่ยาเสพติด
ไม่ให้เอากลับไปเป็นยาเสพติด
ถูกต้องครับแล้วมาทำสิ่งที่มันควรทำที่สุดแล้วทำไปแล้วในขณะนี้ก็คือร่างพรบกัญชา
ทำไมอ่ะ
เอาผลักให้ครม.อนุมัติร่างที่คุณหมอชลน่านทำแล้วพวกเราไปแสดงความเห็นกันทั้งวันวันนั้นแล้วเห็นด้วยกันแล้วแล้วตอนนี้ในสภามีร่างรออยู่4ร่างนะครับ ที่ทำกันเรื่องกัญชาเลยร่างของเขียนอนาคตกัญชาไทยของพวกผมของเครือข่ายเด็กและเยาวชนและนักวิชาการที่เพิ่งเสนอไป
เรื่องกัญชานะ
20,000 รายชื่อสมาคมสร้างสรรค์เกษตรกรแดนไทย และพรรคภูมิใจไทย4ร่างครับรอแค่ร่างของครม.ผลักไปแล้วไปประกอบ4ร่างก็ผลักดันเข้าสู่วาระ1 2 3ได้ในสภา
เดี๋ยวก็มีกฎหมายควบคุมกัญชาเองคุณไม่ต้องเอาไปกลับสู่บัญชียาเสพติด
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
คนก็เลยถามว่าทำไมตอนภูมิใจไทยทำไมไม่ทำอะไร
ไม่จริงๆก็คือผมจะเรียนถามตรงๆเถอะว่ามันมีปัญหาจริงๆหรือเปล่า เมื่อ2 ปีที่ผ่านมานี้ก็ไม่เห็นบอกว่ามันมีปัญหานี่แล้วทำไมเพิ่งมีปัญหาผมบอกว่าพอคุณพอมีคนถามว่าพอภูมิใจไทยออกเนี่ยกลายเป็นว่ากัญชามาเลยเนี่ย ท่านก็จะรับมานี่ผมไม่ว่าหรอก แต่ว่า อย่าใส่ร้ายกัน
ถ้าเกิดว่าเขาเอาไปกลับไปเป็นยาเสพติดจริงๆในส่วนของภูมิใจไทยมองไง
คือ ก็เพียงแต่รู้สึกเสียดาย เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติวันนี้ทำ กัญชาซึ่งดีที่สุดในโลกอยู่ในประเทศไทย เราสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศได้ปีหนึ่งอย่างน้อยแสนล้านส่งออกสกัดรายได้เต็มที่
แต่เสียงที่เขาเห็นด้วยอยากให้ไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมก็มีเยอะนะ
ยาเสพติดมันก็เปล่าประโยชน์เพราะวันนี้ต้องเรียนคุณอุ๋ยว่าอย่างนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยปปส.ท่านกำลังเอาฝิ่นมาทดลองปลูกฝิ่นเพื่อจะสกัด เป็นมอร์ฟีนเราซื้อมอร์ฟีนจากต่างประเทศมารักษาเนี่ยจำนวนมหาศาลวันนี้เรามีฝิ่นเราสกัดออกมาเป็นมอร์ฟีนได้มันจะช่วยลดการนำเข้าวันนี้ผมจะบอกให้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมีการตั้งคำถามว่าจริงๆเนี่ยที่พยายามจะดึงกลับไปยาเสพติดเนี่ยเพราะกลุ่มทุนยาแพทย์แผนปัจจุบันมาสนับสนุนหรือเปล่าตอนนี้รัฐบาลต้องตอบให้ได้เรื่องนี้เรื่องจริงเลยตั้งคำถามเลย
อันนี้ตั้งคำถามไปเลย ตั้งคำถามไปเลย ให้ฟังรวดเดียวเลยจะได้ตอบกันทีเดียวจบเอาเรื่องไหนก่อนดี คุณหมอเทวันก่อนไหม เขาบอกว่าช่อดอกมาตรฐานใครจะให้จะอะไรยังไงจะไปปลอดภัยจะไปผูกขาดเลยหรือเปล่า
คือตัวมาตรฐานนี้ทั้งโลกมี นะครับอย่างเช่นยุโรปเขาจะมีมาตรฐานที่เรียกว่า EU GMP
ครับ
ถ้าเราจะส่งช่อดอกไปทำยาบ้านเขาเนี่ยต้องได้มาตรฐานเขา นะครับแล้วกรมก็ทำเรื่องมาตรฐานการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวที่ดีเนี่ยเราทำมา3 ปีแล้วครับ นะครับเพื่อเป็นแบบฝึกหัดนะครับตอนนั้นเราทำเป็นแบบฝึกหัด
ครับ
ให้กับผู้ประกอบการเพื่อได้เอาไปใช้ประโยชน์เพื่อจะส่งออก
ครับ
นะครับ ก็ทำแล้ว ในการปลูกเนี่ยทุกครอบนะครับ ที่เขาเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ช่อดอก ว่ามีโลหะหนักไหม มียาฆ่าแมลงปนเปื้อนไหมมีสารสำคัญเท่าไหร่ มีเชื้อราไหมแล้วกำหนดเรื่องความชื้นอะไรครบหมดเลย นะครับไม่งั้นเราส่งออกไม่ได้ และคราวนี้เหมือนกันถ้าไปสู่ในร้านนะครับที่เป็น dispensary ทั้งหมดเนี่ย นะครับคือถ้าช่อดอกบีมามันมีเชื้อราเนี่ย มันปลอดภัยไหม ตอนนี้เราก็เริ่ม มีข้อมูลตรงนี้มาพอสมควรว่าช่อดอกที่อยู่ในร้านเนี่ย หลายอันเนี่ยคุณภาพมาตรฐาน มันมีปัญหาครับ แล้วก็ผู้บริโภคก็เอามาให้ดู นะครับถ้าใครใช้ทางยา
อืม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหตุหนึ่ง นะครับถามว่า ผูกขาดไหมตอนนี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นจนเดี๋ยวนี้ก็ พวกบริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มาทำเนี่ยเจ๊งไปตั้งหลายรายแล้วครับมันคงยากอยู่ครับก็อยากให้มาผูกขาดอยู่แต่น่าจะยากนะครับ
ครับ
ยากยาก
อาจารย์ออสในแง่ของเชิง
ครับ
วิทยาศาสตร์หรือว่าจะเรื่องของการสูบกัญชาก็แล้วแต่เนี่ย คือถ้าเกิดสูบแล้วเราได้อะไรนะช่อดอกที่มันไม่ออร์แกนิกไม่บริสุทธิ์หรือมันมีอะไรพวกปลอมปนอะไรไม่ได้มาตรฐานเนี่ย
ครับ มี
คือสูบเข้าไปอ่ะมันอันตรายกับต่อร่างกายไหมแม้จะไม่ได้รักษาทางการแพทย์อะไรก็แล้วแต่
คือต่อเนื่องจากคุณหมอเลยนะก็คือว่าตอนต้นนะเขาทำมาดีมากเขาคุมเรื่องการปลูก
อืม
ใช่ไหมครับเป็นmedical grade แล้วก็เพราะฉะนั้นคนที่เอาไปใช้ทางการแพทย์ก็จะปลอดภัย
ครับ ครับ
แต่พอมาลักษณะกึ่งเสรีแล้วก็ใครปลูกก็ได้ ปลูกในบ้านสูบเองได้แต่พอไปเอามาจากแหล่งอื่นครับเช่นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยปลูกกันทั้งภูเขาพ่นยาฆ่าแมลงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปแล้วไม่มีใบตรวจแพทย์เหมือนสมัยก่อนเนี่ยเข้าไปแล้วซื้อได้เลยเนี่ยเขาก็จะได้รับสาร THC ทำให้เคลิ้มใช่ไหมไปบล็อกสารสื่อประสาททำให้เขารู้สึก วังวนโอเครู้สึกดีหลับอะไรเงี้ยแต่เขาลืมไปว่าเขาจะได้ก็คือ1โลหะหนัก ยาฆ่าแมลง สารหนูอะไรต่างๆที่เขาปลูกแบบไม่ได้มาตรฐาน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกรมการแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนไทยเขาเลยบอกว่าต้องคุมต้องมี GACP อย่างน้อยก็
ครับ
Global Gap หรือมาตรฐาน แกปของกระทรวงเกษตรเป็นขั้นต่ำแล้วก็ถ้าจะส่งออกก็ต้องเป็น European GMP ตรงเนี้ยมันก็จะส่งเสริมให้คนที่เขาตั้งใจทำจริงๆสามารถที่จะส่งออกและสร้างเงินตราได้ นะครับ
แต่ส่งออกเราไม่ซีเรียสเลยขอขั้นต่ำที่เป็นของกระทรวงเกษตรหรือของกรมเราก็ไม่ได้บังคับ
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ประเทศปลายทาง
อืม
แบบเยอรมันเนี่ยบอกถ้าไม่ได้ UMP แล้วเขามาประเมินเองเนี่ยเขาไม่เอา
อืม
นะครับหรือออสเตรเลียเขาบอกว่าขั้นต่ำเนี่ย GACP ของไทยเขาโอเคคือกรมทำอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็ส่งไปได้
อืม
นะครับเพราะแต่ละประเทศ request ไม่เหมือนกัน นะครับ
แต่เราเลยมองว่าสิ่งที่
เอาละ
ชุดนี้เขาทำนะฮะพี่ธนกิจหรือรัฐมนตรีก็ทำคือเขาหวังดีด้วยซ้ำนะครับก็คือว่าไม่ได้ไปขัดอะไรเลยก็คือทำให้มันเป็นกรอบที่ดีมากและยังสามารถที่จะขายได้ต่ออยู่เพราะว่าก็ยังมีหลายร้านนะครับที่ได้รับใบอนุญาตจริงๆและพร้อมที่จะจ่ายได้แต่เพียงแต่ว่าคนซื้อก็ไปผ่าน process ของ คุณหมอมาแค่นั้นเอง
อืม
ส่วนที่จะบอกว่าเขามาซื้อใบสั่งแพทย์ใบละ500ก็เอาชีวิตหมอเภสัชแพทย์แผนไทยมาแลกกับคุกกับตารางการถอดใบแล้วกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่าเป็นการเลี่ยงบาลีในเรื่องของการเสียผลประโยชน์ที่จะขายในเชิงสันทนาการมากกว่า
อ๋อแบบว่าไปแอบดูดกันหลังร้านอะไรอย่างนั้นนะใช่ไหม
ใช่ อันนี้ตรงๆเลย
พูดง่ายๆนะอุ๋ยนะ
ครับ
เหมือนบ่อนใต้ดินกับบ่อนเสรี
อืม
พอจะทำให้มันเป็นถูกกฎหมายซะ ไอ้ที่มันเสียผลประโยชน์ก็คือไอ้บ่อนใต้ดินนี่แหละ
อืม
อย่าไปบอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะลงไปหาอะไรหากินในดินมันไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยเป็นคนเข้าไปควบคุม
ครับ
มันยากที่ใครจะไปมีผลประโยชน์แล้วถามว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นการซื้อขาย
อืม
จะไปบอกว่าไอ้เรื่องนี้จะมีกลุ่มทุนมาอยู่เบื้องหลังนู่นนี่นั่นมันจะมาอยู่เบื้องหลังได้ยังไงในเมื่อการปลูกเนี่ยมันมีระบบขั้นตอนการตรวจสอบของหน่วยงานของรัฐ
ครับ
อันต่อมาประกาศฉบับนี้เนี่ย
เขาจะไปขอให้พี่แก้7
ก่อนที่จะออกมาตรงเนี้ยเขามีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
กรกฎาคมอ่ะ อืม
ไปถามประชาชนก่อนหรือเปล่าที่จะมาบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาออกมาไม่ถูกไม่ต้องอ่ะ
แล้วพี่จะแก้ไหมเขาจะไปหา7 กรกฎาคม
อ้าวเขาก็ต้องยื่นก็คือมาหาเราก็รับไงแต่ถามว่า
เออ เดี๋ยวรับเรื่องไว้ก่อน
คุณก็ช่วยไปถามประชาชนเขาก่อนสิ
อืม
ว่าประชาชนเขาคิดว่าควรจะเอาไอ้สองข้อนี้มันคือต้องถามว่าไอ้การควบคุมเนี่ยที่เอาคุณหมอมาควบคุมแสดงว่าคุณไม่เชื่อถือคุณหมอ
อืม
คุณหมอก็ที่เวลาที่มันมีอะไรมาคุณก็บอกคุณหมอเบอร์หนึ่งไงก็วันนี้ผมก็ให้คุณหมอเป็นเบอร์หนึ่งแล้วไง
อืม
ในการที่จะมาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือก็คุณหมอก็แอปพรูฟแล้วว่ามันมีประโยชน์หรือมันมีโทษอย่างไร เมื่อกี้นี้คุณหมอเทวันก็บอกแล้วว่าขอเข้าไปตรวจเจอไอ้ที่มันเป็นเชื้อราเนี่ย
ครับ
แล้วลองถามว่าถ้าวันหนึ่งมันถูกจับยกเข้ามาให้มันมีมาตรฐานในการจำหน่าย คือของเนี่ยมันต้องได้คุณภาพอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมันไม่ดีตรงไหน ก็ถามแค่เนี้ย
ครับ
อ่า
แล้วถามว่าแล้วถ้ามันมีคุณหมอมาช่วยสกรีนอีกลูกเต้าที่อยู่ในบ้านคุณน่ะ
อืม
ใช่ไหมมันก็ไม่ได้ซื้อง่ายก็เราก็บล็อกไว้ไม่อยากให้เยาวชนเนี่ยไปใช้กันอย่างเออกระเลอก็เลยวนกลับไปที่ว่าคำว่าสันทนาการที่เมื่อกี้อาจารย์ก็พูดนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่ามายื่นก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกครับก็รับฟังแต่เป็นแต่เพียงว่าเราก็จะต้องมานั่งดูข้อดีข้อเสียกันให้ชัดกว่านี้สิแต่ในเมื่อตอนนี้รัฐเขาออกระเบียบมาอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณก็ลองไปดูใช่ไหมครับถ้าในที่สุดเนี่ยถามว่าแล้วเกิดสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น
ครับ อืม ครับ
แล้วมันยังคุมไม่ได้ดีกะ
อืม
ก็ไม่แน่นะเขาก็อาจจะกลับไปเป็นยาเขาอาจจะกลับไปเป็นยาเสพติดก็ยัง
ถ้าเราดู อืม
ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่
เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยที่คนที่เขาสูบกัญชาคือผมก็ไม่เคยนะเพราะผมบุหรี่ผมก็ไม่ได้สูบผมก็ไม่กัญชาแต่คนที่เขาสูบกัญชาเขาบอกว่า มันไม่เป็นยาเสพติดหรอกมันไม่ติดหรอกมันไม่คลั่งมันไม่อะไรอย่างเงี้ยมันจริงหรือเปล่าเรื่องกัญชามัน
ไปถามกรมจิต
เออ
เอางี้นะ UNODC เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่า
ครับ
ในประเทศไทยมีคนติดกัญชาไม่น้อยกว่าประมาณ 1.5 ล้านคน
อืม
เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะ10 เท่าตัว
แต่เขาจะมักจะบอกว่าอะไรนะคนสูบกัญชาไม่คลั่งหรอกไม่ทำร้ายใครหรอกไม่อะไรเงี้ยเมาก็หลับนอน
ร่องรอยร่อง
นี่นะ
อะไรเงี้ย
รอย
อุ้ยนะเอาเคสที่พี่พูดเนี่ยแล้วมาบอกเลยยืนยันเลยแล้วจะพาเอาญาติพี่นี่แหละ
ญาติพี่อะนะ เออ
ถามว่า
อืม
นั่งตาขวางเนี่ยกลางคืนไม่นอนเดินทั้งคืน
อุ้ย
แล้วอยู่กับคนแก่เนี่ย
เออ
ที่เป็นคุณแม่พี่อ่ะแล้วเป็นพี่สาวพี่ด้วยเนี่ย
เออ
ลองถามดิว่ามันมีใครกล้าที่จะนั่งอยู่บ้างอ่ะเพราะไม่รู้ว่าในสมองคิดอะไรอยู่
เออ
สุดท้ายก็ต้องเอาไปรักษา คือไม่อยากถ้าพูดเรื่องนี้นะ
จะ อืม
บอกได้เลยว่าอยู่ในอกเลย
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาบอกว่ากัญชาไม่ได้ทำร้ายใครหรอกสูบไปก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกมันเดี๋ยว
ไม่ใช่
มันมี
เมาหลับนอน
ไม่ใช่เลย
คนที่เขาเป็น
อืม
ต้องเข้าใจก่อนมันมีคนที่เขาเป็นแต่อย่างสายแข็งเนี่ยคุณประสิทธิ์ชัยเนี่ย
อืม
แกคงสูบได้เต็มที่ของแกไม่มีปัญหาหรอกเพราะแกสายแข็งแกสูบมานานแล้วก็หรือแกยังชอบอยู่ก็ไม่มีปัญหาก็ว่าของแกไปไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ถามว่าวันนี้มันไปผิดอะไรตรงไหนและไอ้ที่มาขอแก้เนี่ยแล้วก็แก้ไอ้สองข้อที่เราเป็นคนเพิ่ม
อืม
อืม
และไอ้ข้ออื่นๆทำไมไม่บอกเรา
คือความสำคัญมันก็คือว่าเด็กๆใช่ไหม
คือก็เข้าใจว่า
นะจะ ว่าเด็กๆที่ว่าไปสูบกันโดยถ้าแบบสูบกันแบบ
คืออุ๋ยการควบคุมเนี่ย
ผู้ใหญ่ด้วย
ผู้ใหญ่ด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ที่มันไม่เคยสูบอยู่ๆต้องไปสูบเนี่ยเขาถึงถามว่าสูบทำไม
ผู้ใหญ่ก็โดน
อืม
ถูกไหมล่ะถ้าคุณไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยบอกอ๋อเดินเข้าไปถึงบอกคุณหมอครับผมอยากจะสูบเพราะว่าผมอยากลองดู มันได้ไหม คุณหมอเขาบอกงั้นอย่าดีกว่าไม่จำเป็นต้องลองหรอก
อืม
ผมเสริมตรงนี้นะ
ครับ
ตัวสูบไม่เท่าไหร่นะครับเพราะบางคนมี receptor รับได้หรือว่าอัตราของสาร THC สารเมาเนี่ยมันมีมากน้อยตามสายพันธุ์แต่ตัวที่สกัดมาใส่คุกกี้ก็คือความข้นสูง
อืม
ถ้าเราดูข่าวฝรั่งเข้า ICU เด็กเข้า ICU หรือคนเข้า ICU ก็คือหลังจากกินขนมเพราะว่าเขาใส่เต็มไงฮะ
อ่า
ก็คือความข้นสูงเพราะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่มีโดสไม่มี limit
อืม
เพราะนั้นคนที่จะคุมโดสคุม limit ได้ก็คือหมอเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไปประท้วงคุณอนุทินในสมัยโน้นก็อ้างเรื่องเพื่อการแพทย์ ใช่ไหมครับคุณอนุทินก็เลยหลุดประกาศกระทรวงออกมาว่าโอเคเหมือนกึ่งเสรีอันนี้ก็ทุกคนที่ไปพบคุณสมศักดิ์ก็บอกอ้างเพื่อการแพทย์
อืม
มันเหมือนกับอ้างการแพทย์เพื่อมาแอบขายสันทนาการอันนี้มันไม่ใช่ละเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังทำกันวันนี้อาจารย์คิดว่าเป็นสิ่งที่มาถูกต้องละเพราะฉะนั้นก็ต้องให้แพทย์สั่งเช่นน้ำหนักตัวอย่างอาจารย์น็อตนะฮะ90
อืม ครับ อืม
กิโลควรจะใช้กี่มิลลิกรัม
ครับ
หมอคำนวณเสร็จปุ๊บก็ไปซื้อเขาก็จะ คนขายมีใบอนุญาตก็ชั่งได้ถูกหรือว่ามีแพทย์อยู่
ครับ
ในร้านของตัวเองก็สามารถที่จะคำนวณให้ได้
อืม
ต้องกลับไปถามกลุ่มเนี่ยสมุนไพรเนี่ยมันก็คือของไทยคุณเราไปดูดิว่าหมอพื้นบ้านมีต้องเยอะแยะ
อืม
ที่เขามองถึงประโยชน์มีเนี่ยเขาก็อนุญาตได้ก็ไปหาหรือไม่งั้นก็มีวิธีหนึ่งถ้ามีความรู้ความชำนาญมากๆคุณประสิทธิ์ชัยก็ไปเป็นหมอพื้นบ้านก็ได้
ครับ อืม
เพราะแกมีความรู้เรื่องนี้เยอะๆเนี่ยก็ไปเป็นสมัครเป็นหมอพื้นบ้านเลยแกก็ได้อนุญาตได้เองเอานี่พูดจริงๆ
ท่านผู้ชมถามมาเยอะเดี๋ยวเรื่องจะกลับไปเป็นยาเสพติดหรือเปล่าเดี๋ยวผมถามพี่ธนกิจให้เอางี้เผื่อถามคุณหมอเทวันด้วยเอาจะได้ชัดเจนกันไปนะณขณะนี้แน่นอนเรื่องใบแพทย์เรื่องขอมาตรฐานรับรองการขออนุญาตเนี่ยอันนี้เราชัดเจนแล้ว ทีนี้เรื่องทำขนมทำคุกกี้ปรุงอาหารอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยต้องขออนุญาตไหม
อันนี้มันจะไปขัดกับ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขของเรื่องอาหารครับ
ครับ
ซึ่งเขาห้ามเอาช่อดอกมาผสมเลย
ใช่ใช่
นะครับอันนี้ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้น
ไม่ได้เลย
ผิดกฎหมาย
ผิดโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 โทษหนักกว่านี้ครับ
หนักกว่า
แต่คุณจะเอาใบไปใส่ผสมใส่ต้มใส่แกงนั้นไม่มีปัญหา
ใบก็เขาก็จะมีกำหนดปริมาณ THC ไว้อยู่ว่าไม่เท่าไหร่
มีกำหนดด้วย
แล้วก็ต้องเตือน นะครับคืออย.เขาจะกำหนดไว้ว่าถ้าใส่ใบก็ต้องประกาศให้รู้นะว่ามีใบ
อืม
ใน
นะครับ
ต้มแกง
ในภาชนะนั้นที่
อาหารของคุณอะไรเนี้ย
จะจำหน่ายครับ
มีกัญชาอยู่นะ
ครับต้องให้คนอันนี้รู้นะครับแต่ถ้าต้มกินที่บ้านก็เรื่องของคุณ นะครับ
ต้มไก่
ท่านผู้ชมถามมา สูบอยู่ในบ้านได้ไหม ได้ใช่ไหม
ก็ถ้าไม่เป็นทำให้ข้างบ้านรำคาญ
อืม
นะครับเพราะว่ามันมีคดีแล้วครับ คือสูบในบ้านเป็นประจำร้องมา
ครับ
นะครับแล้ว คล้ายๆว่าอาจจะเป็นบ้านจัดสรรหรือห้องชุดนี่แหละ นะครับมันก็จะต้องเป็นเหตุรำคาญอันนี้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็จัดการได้ต้องร้องไปครับ
มันจะเข้าข้อกฎหมายของอีกหน่วยงานหนึ่งด้วยของหน่วยงานอื่นที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องกลิ่นเรื่องควันเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมันเป็นเหตุรำคาญ
ท่านผู้ชมจะได้ชัดเจนตรงนี้นะ พี่
พี่แนะนำเลยคนที่มีความรู้เรื่องกัญชาเยอะๆเอาว่ามันมีสรรพคุณอะไรนู่นนี่นั่นนะสมัครเป็นหมอพื้นบ้าน
ครับ
อืม
ไปเลยสมัครเลยแล้ว
จะได้เป็นทางนั้นไปเลย
เอาจากนี้ไปคุณสายแข็งด้านนี้ไปเลยเป็น
แต่หมอพูดแม่ก็ต้องไปขออนุญาตหมอเทวันก่อนนะใช่ไหมต้องไปขึ้นทะเบียนก่อนใช่ไหม
ก็ ต้องไปขึ้นทะเบียน
ต้องรับรองครับ
รับรองก็ไม่เป็นไร
รับรองโดยสสจครับทั่วประเทศครับ
ครับ
อยู่ต่างจังหวัด
ต้องเรียน4 ปีด้วยใช่ไหม
คุณก็ไป
ไม่ต่างหากครับแพทย์แผนไทย
แล้วคุณก็ต้องเก็บประวัติที่คุณเคยมารักษาใครไว้อะไรไงคุณไปเข้าช่องนั้นเลยแล้วทีนี้ทำไมแล้ววันดีคืนดีทีนี้ง่ายแล้วคุณหนุ่ย
อืม
มันก็ไปเข้าไอ้เจ็ดไอ้กลุ่มที่เป็นคนอนุญาตให้ได้คุณอาจจะเป็นอยู่ใน1
ครับ
ใน 7เลยเป็นผมไปสอบแล้ว คือไม่ต้องมารอ
ไปเรียนแพทย์แผนไทยแล้วสอบเอาได้
ครับ
ไปสอบเลยไม่ต้องมาประท้วงหรอกเข้าช่องนี้แล้วทุกอย่างมันได้คุณภาพคุณลองไปนึกดูนะคนที่เขาต้องใช้เนี่ยถ้าเขาได้ของดีๆมีคุณภาพมันก็ดีใช่ไหมมีรัฐเข้าไปตรวจสอบมีการควบคุมอย่างดีแล้วตัวคุณเองเนี่ยไม่ต้องมาหาผมวันที่7ก็ได้คุณไปสอบเลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วคุณก็ไปอนุญาตในกลุ่มของคุณเองซัดกันได้เลยเต็มที่แต่ว่า สุดท้ายถ้ามันมีปัญหาสังคมเกิดขึ้น รัฐบาลไหนก็ต้องเอามาทบทวน
อืม
อันนี้
ว่าควรที่จะต้องเป็นอย่างไรต่อไป
เนี่ยจะถามอยู่เนี่ยท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะเลย
ครับ
เนี่ยประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมรอตอนแบบรวบยอดตรงนี้เลยเนี่ยเพราะว่าท่านผู้ชมอยากรู้
ครับ
จะกลับไปเป็นยาเสพติดไหมกัญชา
ถ้ามันมีปัญหากับสังคมเยอะ
ใช้เกณฑ์วัดในเป็น KPI อะไรฮะกี่เดือนหรือว่าอะไรยังไง
รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนสิ
ครับ
ลองวันนี้ออกมาสิ
อืม
อืม
พี่น้องประชาชนที่คิดว่าตรงนี้มันคือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อคนในครอบครัวท่านก็ต้องออกมาพูดบ้าง ใช่ไหมล่ะ
อืม
คือให้หน่วยงานของรัฐหรือว่าพวกเราที่เป็นกลุ่มที่ทำงานตรงนี้ บอกอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเข้าใจว่าเราเกลียดหรือเราหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ได้ต่อต้านนะ
อืม
เรื่องนี้ผมทำตามหน้างานที่มันเป็นตามเนื้อผ้ามันควรจะอยู่ตรงไหนมันก็เป็นไปตามนั้นเพราะนั้นถ้ามันไม่มีอะไรที่มันเป็นผลกระทบต่อสังคมเนี่ย
อืม
นะครับคุณก็ ดำเนินตรงนี้ต่อไป
แต่ถ้ามีประชาชนมาร้องหรือมีใครมาร้องว่าอยากให้อย่างนั้นเดี๋ยวสาธารณสุขก็จะพิจารณาอย่างเงี้ยใช่ไหม
เขาก็ต้องควรที่ต้องพิจารณาแล้วถามว่าใครพิจารณาสาธารณสุขไม่ได้เป็นคนพิจารณา
อืม
คนที่จะกลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยมันนู่นบอร์ดปปส
ปปส.
อ๋อต้อง
มันต้องกลับไปที่กระทรวงยุติธรรมบอร์ดปปสมีรองนายกเป็นคนที่กำกับดูแล
ไปทางปปส. เอาที่เครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยเขาบอกว่า ไม่ต้องกลับหรอก ให้ไปออกร่างกฎหมายเอาให้เสร็จพรบกัญชากัญชงอะไรพวกนี้ตรงนี้จะพี่มองยังไง
อ้าวก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำแล้วมันไม่เสร็จไง
อืม
พอมันไม่เสร็จมันก็เลยมีปัญหาก็มาทำตรงนี้ก็คุณก็มาบอกเขาสิว่าให้เธอเขาเกิดจะมาต้องมายื่นเรื่องพวกนี้นะคุณมายื่นสู้ให้เขากลับมาเป็นพรบ หรือประมวลกฎหมายยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องยื่นเข้ามาเนี่ยคุณก็เอาตรงนั้นเข้ามาดู
ที่มีข่าวว่าคุณสมศักดิ์บอกเดี๋ยวอีกสักอะไรนะ40 วัน45 วันจะเอากลับไปเป็นยาเสพติดอันนี้ ยังไม่ได้มี deadline อะไรตรงนั้นใช่ไหม
คือผมยังไม่ได้ทราบว่ายังไม่ได้ยินจากที่ท่านพูด
ท่านก็ยังไม่ได้ยืนยันตรงนั้น
ไม่รู้หมอเทวันได้ยินหรือยังอ่ะ
ก็คือท่านบอกอนาคตอาจจะเป็นยาเสพติด
อนาคตอาจจะเป็นยาเสพติด
ใช่
ครับคือตอนนี้เองเนี่ย คือถ้าไม่เข้มก็มีแนวโน้มครับ ตอนนี้ ประกาศฉบับนี้คือเป็นการแพทย์แบบค่อนข้างที่จะเข้มต้องมี barrier คือมีใบสั่งก่อน
อืม
แล้วช่อดอกก็เป็นปลายปิดก็คือถ้าไม่คุณภาพไม่ดีเนี่ย ก็ขายไม่ได้
อืม
นะครับอันนี้คือแบบก่อนที่เหมือนว่า เตรียมตัวละเตรียมจะเป็นยาเสพติดละ
ครับ
ถ้าหากยังมีปัญหาต่อไปเนี่ยแล้วสังคม
แต่
เรียกร้องอะไรมาเยอะขึ้นเรื่อยๆปัญหาเกิดว่าเราเจอร้องเรียนเรื่องร้องเรียนพอสมควร นะครับถ้าเจอขนาดนี้แล้วเกิดปัญหาหาสังคมก็ อันนี้ก็
ถ้ายังแอบขายกันอยู่ยังมีเด็กเข้าไปในร้านยังไปแอบอะไรกันอยู่อันเนี้ยมันก็
ต้องช่วยดู ก็นี่ไง
มันก็มีแนวโน้ม
เขาก็ต้องเอากลับไปสู่ยาเสพติดแล้วเพราะเพื่อความเข้มในการ
มันก็มีแนวโน้ม นะครับ
คือท่านไม่ได้กำหนดวันว่าจะต้องเมื่อไหร่
จัดการ อืม
ครับ
แต่ท่านก็บอกกรอบไว้อยู่แล้วถึงเป็นผมผมก็ต้องพูดอย่างนี้
อืม
ว่าถ้าเกิดว่ามันทำแล้วมันคุมกันได้แล้วนะในมุมนี้นะมันสามารถ
ไม่มีใครอยากให้ไปต่อ
มันไม่มีปัญหามันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่า
อยู่
มันมีปัญหามีผลกระทบต่อสังคมหนักมากๆอ่ะ แล้วทีนี้จะทำยังไง
อืม
มันก็ต้องไปต่อ นี่ก็ทุกคนก็ต้องคิดนี่เป็นขั้นพื้นฐานวิธีคิดเลย
ครับ
ครับ
อาจารย์ออสมองไงเรื่องนี้
คือจะน้อยเห็นด้วยก็คือต้องกลับไปเป็นยาเสพติด
เห็นด้วยว่าต้องกลับเลยเหรอ
ใช่ฮะคือสารเสพติดที่อยู่ในดอกกัญชาคือ THC มันย้อนแย้งนะครับ
ครับ
THC เกิน 0.2% อยู่ในบัญชียาเสพติดอยู่แล้วประเภท 5 นะฮะแต่พอมาอยู่ในดอกบอกว่าไม่ใช่ยาเสพติด
อืม
ดอกกัญชาทุกสายพันธุ์นะฮะมี THC เกิน 20% บางสายพันธุ์ 25% บางสายพันธุ์ปลูกได้ถึง 40% เพราะ
มีอาจารย์บางสายพันธุ์อย่างเช่นตะนาวสีก้านแดงที่กรมวิทย์เนี่ย CBD สูงปี๊ดเลย
THC
THC ต่ำปี๊ดครับ
อ๋ออันนั้นอีกอันนั้นก็คือกัญชง
นะครับเพราะฉะนั้น มันในบ้านเรามีหลายสายพันธุ์นะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์
ใช่
อืม
เป็นความก้าวหน้า
ครับ
นะครับผมถ้ามองว่าถ้าเกิดโอ้โหมัน แบบถ้าปัญหาสังคมมันเยอะมันก็ต้องกลับไปเป็นยาเสพติด
อืม
ใช่
ถ้าปัญหาสังคมมันไม่เยอะแบบนี้ดีไหมอันนี้ก็ตรงกลางแล้วครับ
ถ้าจะช่วยทางผู้ป่วยจริงๆ
ทางการแพทย์
ก็มันก็สามารถที่จะศึกษาวิจัยและต่อยอดอะไรได้อีกเยอะเลย
ทางการแพทย์จริงๆ แต่คนในสังคมก็ต้องช่วยกันอะ
ต้องช่วยกันดู
เพราะถ้ามันยังไม่ไหวแล้วมันโอ้โหเลยไปถึงเส้นของการแบบมอมเมาหรือว่าเสพจน
ก็
ไม่รู้ลิมิตอันนี้มันก็ต้องไปสู่ยาเสพติดละ
ครับ ครับ ใช่ครับมันอันนี้คือมันอยู่ในจุดกึ่งกลางแล้ว
อืม อืม
ถ้าหากมีอีกนิดนึงมันข้ามไป
อืม
เป็นแน่
ครับ
ถ้าหากแบบเนี้ยสังคมมันรับได้อะไรทุกอย่าง
อืม
แบบนี้มันก็โอเคอยู่นะ
ครับ
ครับอันนี้ก็แล้วแต่ครับรอดูปัญหาสังคมเพราะว่าตอนนี้เราทำก็พยายามแล้วตอนนี้กระทรวงเองก็
อืม
เริ่มจะเข้ม
อืม
นะครับจะเริ่มออกตรวจทุกอาทิตย์นะครับวันนี้เพิ่งประชุมชี้แจง
ครับ
นะครับใน Facebook Live ก็มีผู้ประกอบการมาดูเยอะเลยผมโดนด่าเพียบเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเพราะว่า
ทัวร์ลงเหรอ เรื่อง
ตอนนี้เนี่ยรายงานเนี่ยโอ้โหเราเข้มเลยนะ
อืม
ไอ้ร้านเนี่ยต้องมีที่มาที่ไปเลยครับมาจากร้านไหน นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่อดอกนี่ขายให้ใครนี่ลงเลขที่ประชาชนหมดเลย
อืม
นะครับจำนวนกี่กรัมนี่ถูกคุมมาแบบนี้ละถ้าเราแค่ไปตรวจรายงานตอนเนี้ย หน้าพวกที่มีปัญหาเนี่ยปิดได้เกือบหมดเลยครับ
เรื่องรถทัวร์ไม่ต้องเป็นห่วง
คือใจเย็นๆ
ปรึกษาอาจารย์ออสได้แกมีรถทัวร์มาบ่อย
ค่อยๆ คืออย่างนี้ค่อยๆค่อยๆปรับตัว
<laughs> พี่ทิ้งท้ายให้หน่อยบอกฝากบอกอะไร ครับ
ถ้าถามว่าสุดท้ายน่าจะทิ้งท้ายไว้นี่นะพี่อยากจะบอกฟังนิดนึงนะ ลองเอาไมค์ไปถามกรมสุขภาพจิตเนี่ย ว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นไหม
ความจริงท่านมาวันนี้เดี๋
ใช่
ยวไว้โอกาสหน้าเรียนเชิญ
ไม่ขอแบบปิดสรุปสุดท้ายเนี่ยถือไมค์ไปถามท่านเนี่ยว่าเพิ่มขึ้นไหมแล้วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
มาพูดคุย มีไหมเรียนเชิญทางนี้ก็ได้ครับท่าน
ท่านเดินมาตรงนี้เลย ตรงเดินตรงนี้ครับเดี๋ยว
นี่เอาสั้นๆนี่แหละ
อันนี้เนี่ยเอาเรื่องเพราะว่าคนก็นี่ส่งข้อความเข้ามาเยอะ
อันนี้กรมสุขภาพจิตนะครับเชิญครับ
คือตอนนี้คนท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยโดยเฉพาะทางไลฟ์เนี่ยกำลัง
ยืนเลย
ถามกันว่าตกลงแล้วเนี่ยสูบกัญชาเนี่ยมันมีผลมันมีปัญหาไหมมันคือยังไงฮะ
พูดเลยพี่
ต้องตอบเลยครับว่าตอนนี้ครับส่วนใหญ่ที่มีปัญหาจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เรายังไม่ได้ออกกฎหมายระงับยับยั้ง แล้วก็ต้องบอกเลยว่าจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคนที่เข้ารับการรักษาในเรื่องของกัญชาหรือมีปัญหาในเรื่องกัญชาเนี่ยครับมันมีเยอะขึ้นหลังตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมาครับก็คิดว่าตัวนี้อาจจะเป็นแนวโน้มหนึ่งที่เราจะต้องระวัง เราคงต้องทำอะไรกับมันครับ
แสดงว่ามีปัญหาเรื่องของทางสุขภาพจิตด้วย
อีกอันหนึ่งจะน็อต
ครับ
ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงนะสมัยก่อนเนี่ยจะมีเบอร์ใหญ่ที่มาเคลื่อนไหวให้แต่ถ้าเราดูตอนพอมายุคที่บอกว่าเอามี barrier เป็นใบสั่งแพทย์นะฮะเบอร์ใหญ่ๆหายไปเลยนะ หมายถึงว่าอินฟลูเอนเซอร์เบอร์ใหญ่ๆที่เคยมาต่อต้านสมัยโน้นนะบอกว่าการแพทย์ต้องเสรีต้องอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ศิลปินคนหนึ่งอะไรที่ผมยาวๆเขาไม่ออกมาเคลื่อนไหวเพราะเขาเห็นแล้วไงครับว่ามันเกิดผลกระทบต่อสังคม แต่เราอยากจะให้พลังเงียบออกมาช่วยกัน
ครับ
นะครับไม่ได้ว่าต่อต้านอะไรนะแต่ว่าไม่อยากให้ทำผิดในเรื่องของการไปแสวงหาผลประโยชน์ในเรื่องของสันทนาการมากเกินเหตุนะครับ
ครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านแล้วกันพี่มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ก็ให้ทุกประเด็นแล้วไงทั้งแผนไทยสุขภาพจิตก็ยืนยันนักวิชาการก็บอกมาแล้วก็พี่เองก็คือเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ก็แค่บอกว่าคือหนึ่งคือพี่เป็นช่องทางที่รับฟังความคิดเห็นก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ในเวลานี้อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลอะไรเลยนะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอกทำให้มันอยู่ในกติกาแล้วคุณจะใช้ที่คุณใช้คุณก็ใช้ไปพี่ว่าช่วงนี้เผลอๆร้านจะดีด้วยซ้ำนะเพราะอะไรรู้ไหมมันซื้อสต็อกกันไว้ก่อนแล้ว
ครับ
อีกนิดนึงจะย้ำนิดนึงเมื่อกี้คุณหมอบอกว่า CBD ไม่ใช่สารเสพติด THC เกิน 0.2% ขึ้นไปเป็นสารเสพติด
ครับ ได้ฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณคุณหนุ่ย
ขอบคุณฮะขอบคุณครับ
ครับ